ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมเก็บภาพความคึกคักของเมื่อวานช่วงเย็นมาฝากคุณลูกค้ากันนะคะ เมื่อวานได้รับการตอบรับสนับสนุนจากคุณลูกค้าเป็นอย่างดี ในการที่เราให้คุณลูกค้าเข้าดูแปลงที่ดิน เมื่อวานเป็นวันแรกค่ะคุณลูกค้า วันที่1คุณลูกค้าเข้าดูหน้าแปลงที่ดินเป็นวันแรกช่วงเย็นแล้วบรรยากาศยังคึกคักอยู่เลยค่ะนะคะ ที่ดินของเราสดได้ผ่อนได้พิกัดองครักษ์คลอง 22 นครนายกคุณลูกค้า เราให้คุณลูกค้าเข้าดูแปลงที่ดินวันที่1เป็นวันแรก ได้รับการสนับสนุนและตอบรับจากคุณลูกค้าเป็นอย่างดี เข้ามาดูหน้าแปลงที่ดินคึกคักทั้งถึงช่วงเย็นค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าขาในวันที่2คือวันนี้คุณลูกค้ายังทันนะคะ เข้ามาดูแปลงที่ดิน เลือกแปลงที่ชอบ รักแปลงที่ใช่ ตรงใจก็ลงทะเบียนจองแปลงไว้ แล้ววันที่3คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงงาม สดได้ผ่อนได้ ราคาถูกมากเรียกว่าถูกเบาหวิวค่ะคุณลูกค้า วันที่2วันที่3ได้ทั้ง2วัน วันที่3นี่คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะคุณลูกค้านะคะ
ฝากนะครับช่วยแชร์มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องการที่เรามีโอกาสได้แนะนำให้เพื่อนเราได้ซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับ เชื่อเหลือเกินนะสำหรับที่แปลงนี้ผมการันตีนะครับด้วยศักดิ์ศรี ลูกผู้ชายว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องราคาก็ดีที่ตอนนี้ถูกมากๆแล้ววันหนึ่งขยับแน่นอนแล้วท่านจะไม่เสียใจถ้าใครแนะนำท่าน มาซื้อแล้วท่านซื้อผมรับรองว่า ถึงวันหนึ่งท่านมาอยู่ที่นี่ท่านจะนึกขอบคุณเขาที่แปลงนี้เหมาะอย่างยิ่งครับท่านจะเก็บไว้เองใช้บั้นปลายช่วงเกษียณหรือเก็บให้ลูกให้เต้านะครับก็คุ้มค่าและมีประโยชน์แน่นอนนะครับชัดเจนครับเราขายกันแบบเปิดกว้างเราขายกันทั่ว โลกเลยนะครับหลายท่านหลายโครงการที่เราทำมานะครับท่านอาจจะกังวลโครงการคุณเดชาสำนักงานเราอยู่คลอง10หนองเสือนะครับ คลอง10หนองเสือที่โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรามีความพร้อมแล้วนะครับหลายๆโครงการเราไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่โครงการนี้โชคดีอย่างที่บอกครับ การแบ่งโฉนดทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับต้องจัดสรรนะครับแล้วการขายที่ดินเปล่าจัดสรรเป็นร้อยๆแปลงอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มโชคดีมากครับฟ้ามีตาให้พวกเราที่มีโอกาสได้เห็นในเฟซได้เจอกันกับทีมงานของเรามีโอกาสมาจับจองอย่างน้อยสุดก็80ครอบครัว80แปลงนะครับแปลงละ1ไร่ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ฝากอีกนิดนึงนะครับฝากอีกนิดนึงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับความสมบูรณ์ในเรื่องไฟฟ้าประปาต้องยอมรับว่ายังไม่มีนะครับท่านคงเข้าใจได้ว่าที่ 1,500 บาทจะให้พรีเมียมเหมือนแปลงตารางวาละ10,000 20,000นี่คงไม่ใช่นะครับแต่ถามว่าทุกวันนี้ลำบากไหมครับไม่ลำบากแล้วหลายๆแปลงติดกับชุมชนเลยอย่างด้านนี้ทั้งแถบเลยครับติดกับบ้านเลยเสาไฟฟ้าลงหลังแปลงเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ประมาณห่างกันสัก 40-50 เมตรก็มีแล้วนะครับหน้าแปลงเลียบคลอง22ไฟฟ้า ผ่านแล้วผมเห็นแรงสูงก็ขยายมาแรงต่ำนี่ผ่านแล้ว ด้านนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ ไฟฟ้าแรงสูงมีด้วย เพราะฉะนั้น การไฟฟ้าทั่วไทยเดี๋ยวนี้ไม่ลำบากแล้วนะครับ พี่น้องไม่ต้องกังวลหรือ เร่งด่วนก็โซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับ แต่ที่สำคัญวันหยุดนะครับ อยากพักผ่อนอากาศที่นี่ดีมากท่านดูบรรยากาศอย่างนี้ครับ เราไม่สามารถหาได้ในเมืองกรุงนะครับ ฝากพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับ ด่วนเลยนะครับ ยังมีเวลาติดตามผ่านเพจน้องๆในทีมงานของเราหลายท่านน้องทีม 88 ทุกท่านน่ารักหมดเลยนะครับต่อน้องจอมนะครับ อีกหลายคนกำลังมีภารกิจติดธงอยู่นะครับ